สวัสดีครับกัลยาณมิตรพุทธวจนะทุกท่าน วันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มอินทรีย์สังวร ตามดูไม่ตามไป ธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับ ลักษณะของการอยู่อย่างมีตัณหาเป็นเพื่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองพระเจ้าข้า มิจฉาระ รูปทั้งหลายอันจะพึงเห็นได้ด้วยจักษุ อันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ มีอยู่ ถ้าหากว่าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นไซร้ แก่ภิกษุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่นั่นแหละนันทิวงเล็บความเพลินย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่สา ราคะวงเล็บความพอใจอย่างยิ่งย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะวงเล็บความผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมี มิจฉาระ ภิกษุ ผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิต ติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง วงเล็บในกรณีแห่งเสียงทั้งหลายอันจะพึงได้ยินด้วยหูกลิ่นทั้งหลายอันจะพึงดมด้วยจมูก รสทั้งหลายอันจะพึงลิ้มด้วยลิ้น โผฏฐัพพะ ทั้งหลายอันจะพึงสัมผัสด้วยผิวกายและธรรมารมณ์ทั้งหลาย อันจะพึงรู้แจ้งด้วยใจก็ทรงตรัส อย่างเดียวกัน มิจฉาระ ภิกษุผู้มีการอยู่ด้วยอาการอย่างนี้แม้จะซ่องเสพ เสนาสนะอันเป็นป่าและป่าชัฏซึ่งเงียบสงัด มีเสียงรบกวนน้อยมีเสียงกึกก้องคึกโครมน้อย ปราศจากลมจากผิวกายคน เป็น ที่ ทำการลับของมนุษย์เป็นที่สมควรแก่การหลีกเร้น เช่นนี้แล้วก็ตามถึงกระนั้นภิกษุนั้นเรา ก็ยังคงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองอยู่นั่นเอง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ตัณหานั่นแลเป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้น ตัณหานั้นอันภิกษุนั้นยังไม่ละ ยังละไม่ได้แล้ว เพราะเหตุนั้นภิกษุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแล ภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวพระเจ้าข้า มิจฉาละ รูปทั้งหลายอันจะพึงเห็นได้ด้วยจักษุ อันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกษุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นไซร้แก่ภิกษุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้น นั่นแหละนันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มี มิจฉาละ ภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน นั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว วงเล็บ ในกรณีแห่งเสียงทั้งหลายอันจะพึงได้ยินด้วยหู กลิ่นทั้งหลายอันจะพึงดมด้วยจมูก รสทั้งหลายอันจะพึงลิ้มด้วยลิ้น โผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะพึงสัมผัสด้วยผิวกาย และธรรมารมณ์ทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยใจ ก็ทรงตรัสอย่างเดียวกัน มิจฉาละบุคภิกษุผู้มีการอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ แม้อยู่ในหมู่บ้านอันเกลื่อนกลดไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ด้วยพระราชามหาอมาตย์ของพระราชาทั้งหลาย ด้วยเดรัจฉีสาวกของเดรัจฉีทั้งหลายก็ตาม ถึงกระนั้นภิกษุนั้นเราก็เรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่าตัณหานั่นแลเป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้น ตัณหานั้นอันภิกษุนั้นละได้เสีย เพราะเหตุนั้นภิกษุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว ดังนี้แล พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม